กลางดึกที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถตู้ชนกับเสาไฟฟ้าเขตบึงกุ่มที่กรุงเทพมหานครนะคะชนแรงค่ะกวาดเอาเสาไฟฟ้าไปถึง17ต้นและยังไปล้มทับกับรถยนต์กับรถจักรยานยนต์อีกหลายคันด้วยนะคะเบื้องต้นคนขับรถตู้บอกว่าแค่ก้มเก็บโทรศัพท์เองค่ะ นี่คือสภาพรถตู้สีขาวที่ชนกับเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่บริเวณปากซอยศรีบูรพา 16 เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นก็ดึงเอาเสาไฟต้นอื่นๆโค่นตามลงมาขวางถนนทั้งหมด 17 ต้นค่ะเป็นระยะทางยาวกว่า 1 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังมีรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ถูกเสาไฟฟ้าล้มทับเสียหายรวมทั้งหมด 6 คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 8 คนเหตุการณ์ดังกล่าวยังส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับในพื้นที่เป็นวงกว้างนะคะมีชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือนค่ะ
มาดูความเดือดร้อนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยตอน 5 ทุ่มกว่าๆครับกระแสไฟฟ้าพอดับกินบริเวณกว้างออกไปเนี่ย เป็นเวลาทั้งหมด 13 ชั่วโมงกว่าที่ไฟจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับสภาพอากาศตอนที่มีแดดแน่นอนว่าตัวบ้านที่ไม่มีไฟเนี่ยก็เริ่มจะร้อนอบอ้าวแล้วอากาศร้อนมากขึ้นมากขึ้นนะครับชาวบ้านในตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยก็เริ่มทยอยออกจากบ้านกันไปนะครับส่วนชายสูงวัยคนหนึ่ง
โอ้โห ค่ะ
เขาบอกว่าออกมายืนมองตั้งแต่เช้าแล้วบอกว่าบ้านของเขาเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีคนชราอยู่ในบ้านก็หลายคนการไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยถือว่าโอ้โหเรื่องใหญ่เลยครับมีข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่เกิดเหตุด้วยบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยบ้านบางหลังเร่งอพยพครอบครัวออกจากบ้านกลางดึกเลยครับเพราะว่ามีทั้งผู้ป่วยคนชราที่ต้องใช้ไฟฟ้าจ่ายให้กับเครื่องมือทางการแพทย์ก็เลยต้องออกไปครับไม่งั้นไม่มีไฟฟ้าใช้คืนนึงนี่ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเลยครับ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะแต่ว่าทีมข่าวของเราก็มีการไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เข้าถึงจุดเกิดเหตุเป็นคนแรกๆนะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวคนขับรถตู้คันที่เกิดเหตุนะพอไปสอบถามคนขับรถตู้ก็อ้างว่าเขาแค่ก้มหยิบโทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองค่ะ
ครั้งแรกคือเสียงตุ้ม ครั้งที่สองก็คือตุ้มพอตุ้มพอจะเข้าตุ้มที่สามแล้วครั้งที่สองมันดับละไฟดับปุ๊บผมเฮ้ยไม่ใช่ละไม่น่าจะใช่รถชนท้ายกันแล้วก็เลยเปิดบ้านออกมาดูก็ เจอรถตู้แหละ
ครับครับ
จอดนิ่งอยู่ปากซอยข้างบ้านหน้าบ้านเนี่ย
ครับคนขับเขาก็ยังพูดคุยได้ปกติป่ะ
พูดคุยได้ปกติครับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มี ไม่มีอาการมึนเมานะ
อ่า
ใช่ผมก็ไปรับมูลนิธิมาเนี่ยก็เขาผมให้ไปถามว่าเขาเมาไหมอะไรไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมาแล้วไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยนะ
ฮะ
ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงที่ต้องระดมกำลังมาถึง 4 เขตพื้นที่นะคะเพื่อมาเร่งกู้สถานการณ์จะได้จ่ายไฟฟ้าได้เร็วที่สุดซึ่งทางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบึงกุ่มนายอภิชัฒน์พันนิธิตบอกว่าไฟฟ้าในพื้นที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติภายในวันนี้ค่ะ